นี่ค่ะพะโล้ไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะ น่ากินไหมคะ วันนี้ย่าน้องคุณจะพามา ทำพะโล้ไก่ เปลี่ยนจากพะโล้หมูก็มาเป็นพะโล้ไก่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าน้องคุณก็จะพามาทำพะโล้ไก่ อันนี้ย่าน้องคุณก็ซื้อเป็นน่องไก่มา กิโลครึ่ง อันนี้ไข่ก็ต้มเรียบร้อยแล้ว ประมาณ20ฟอง นี่นะคะ อันนี้เครื่องก็จะมี เกลือ น้ำตาลมะพร้าว ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว รากผักชี ข่า พริกไทย กระเทียม อันนี้เต้าหู้ แล้วก็เป็นเครื่องพะโล้ นี่นะคะ เต้าหู้นี่ย่าน้องคุณก็ทอดเรียบร้อยแล้วจะซื้อเต้าหู้แผ่นมา ทอด นี่นะคะ ทุกอย่างทำพะโล้ไก่ได้เลยค่ะ อันนี้สามเกลอย่าน้องคุณโขลกเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใส่น้ำมันนิดหน่อย นี่นะคะ อันนี้ ก็จะเอาลงไปผัด
คนนิดหน่อย ปิดไป ทีนี้ย่าน้องคุณก็จะใส่ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว เกลือ ข่า ไก่ลงไปผัด อันนี้ย่าน้องคุณล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ นี้ ซอสหวานดำ นี่ใส่ผงพะโล้ ใส่ทั้งเป็นพกเป็นไม้นะ อันนี้ย่าน้องคุณก็จะใส่ไข่ ใส่ไข่ลงไปเลย แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไป ตามด้วยไม้พะโล้ จากนั้นก็จะเติมน้ำไป อันนี้เราก็จะตั้งจะเคี่ยวไปจนกว่า ไก่จะสุก เดี๋ยวค่อย ชิม ถ้าขาดยังไงก็ค่อยเติมนะคะ คนไหนชอบหวานมากหวานน้อยยังไงก็ปรุงได้เลยค่ะ
พะโล้นี่ก็เดือดแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ค่อยสุกเนาะ ไก่ยังไม่สุก เราก็จะตุ๋นไปอีกสักพักหนึ่ง นี่นะคะ ตุ๋นจนไก่จะสุก แล้วก็ชิมดูว่า พอดีหรือยัง คนไหนชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้นะคะ นี่ค่ะ น่องใหญ่ๆ ดูว่าไก่สุกหรือยัง โอเค ไก่สุกแล้ว นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พะโล้น่อง พะโล้ไก่น่องใหญ่ๆ นี่ค่ะ พะโล้ไก่ใส่ไข่ด้วย น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะพะโล้ไก่เสร็จเรียบร้อยนะคะ น่ากินไหมคะ คลิปนี้ย่าน้องคุณก็ขอจบแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ